หลายคนรู้จักการขนส่งแน่นอนต้องมีการเคลื่อนที่ถูกต้องไหมคะอ่าทีนี้อ่าครูแพรจะให้นักเรียนนำกระเป๋าไว้อีกฝั่งหนึ่งและนักเรียนช่วยกันขนกระเป๋าที่อยู่ฝั่งหนึ่งมาไว้อีกฝั่งหนึ่งให้ครบทุกใบใครขนส่งกระเป๋ามาวางไว้ครบก่อน ครูแพรถือว่ากลุ่มนั้นเป็นผู้ชนะแต่
จะมาสรุปผลการทดลอง การขนส่งว่องไวค่ะ
การ
เป็นวิธีที่รวดเร็วว่องไวที่สุดค่ะ
ทำไมคะทำไมวิธีที่สามถึงทำได้รวดเร็วว่องไวที่สุดคะลูก
เพราะว่าพวกเราได้ทำร่วมกันแล้วก็ได้ทำร่วมกันแล้วก็ทำงานเป็นทีมค่ะ
อ่าวันนี้หนูทำกิจกรรมแล้วหนูได้อะไรบ้างคะ
ความสามัคคีค่ะ
สามัคคีค่ะ
อ่าอย่างเดียวเหรอมีอะไรอีกไหมคะ
การทำงานเป็นทีมค่ะ
การทำงานเป็นทีม
อืมมีอะไรอีกไหม